สวัสดีครับพวกเราตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ควบคุมน้ําที่สำนักระบายน้ำนะครับอัปเดตสถานการณ์หน่อยครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นฝนตกหนักเลยนะเมื่อวานฝนตกหนักเลยแล้วก็มีน้ําท่วมหลายจุดนะครับเดี๋ยวสอสถานการณ์ปัจจุบันก่อนตอนนี้ฝนเป็นไงบ้างครับตอนนี้ฝนนะครับจะเป็นฝนเล็กน้อยสลับกันกลางนะครับปกคลุมบริเวณจังหวัดฉะเชิงเท่านะครับกลุ่มฝนวันนี้นะครับ จะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับโดยจะผ่านทางเขตหนองจอกนะครับผมไปทางฝั่งคนบุรีนะครับส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครตัวนี้โดยทั่วไปก็จะเป็นฝนเล็กน้อยครับผม1ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประมาณ10คกว่ามิลครับผมก็คือไม่หนักมากไกากแต่จะพรมๆรม้งวันอยนี้ครับ,รบดูจะไปยาววันนี้ครับผมตกต,ตั้งแต่เมื่อคืนลากมาเรื่อยๆยครับโอเคเ<ม>ดี๋ยวลองดูการเคลื่อนตัวหน่อย วันนี้คุ่ผฝนนะครับจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเซาผ่านมาพื้นที่ฝั่งพระนครแล้วก็เคลื่อนไปทางฝั่งชนบุรีนะครับออ๋ช่วงนี้ก็ยังแห้งอยู่หน่อยนึงครับผมยังมีโล่งๆอยู่ครับพื้นที่ชั้นในนะฝั่งพระนครแต่เคลื่อนที่เร็วกว่เนี้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบอยถือว่าเร็วก็ไม่ตกแช่ครับก็จะไปเร็วๆอย่างนี้นะแต่เมื่อคืนนี้มีตกหนักเลยตอนเย็นๆมั้มใช่ครับประมาณหกโมงเย็นห้าโมงเย็นสามทุ่มครับต้องดูสถานการณ์คือเมื่อวานนี้โดนตีกระหน่ำสามน้ำเมื่อวานนี้ มันโอเคันวันนี้ก็คือว่าตอนเช้าก็ระวังเรื่องจราจรนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีผิวถนนเปียกแต่ว่าไม่มียางท่วมขังเลยสายหลักไม่มีแล้วครับสายหลักไม่มีแล้วอาจจะมีอยู่ในหมู่บ้านในเล็กเล็กหน่อยนะโดยเฉพาะแถวเขตพระโขนงแถวบางนาต้องวันตกหนักแต่ว่าเช้าเนี้ยน้ำท่วมขังตาจุดต่างๆไม่มีก็จะมีผิวถนนเปียกเนื่องจากฝนตกก็วางแผนการเดินทางกันกันบ้านนะครับ เมื่อเชา้าผมออกไปวิ่งดูก็สุขุมวิทก็แห้งหมดเมื่อตอนเย็นเมื่อวานอ่ะสุขุมวิทท่วมถามว่าทำไมท่วมอ่ะดูปริมาณน้ำฝนเมื่อวานหน่อยปริมาณน้ำฝนเมื่อวานนะครับ,บอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ไหนพักขนงนะครับผมปริมาณน้ำฝนเมื่อกี้ครับไม่เมื่อกี้คึ้ังไงเดี๋ยวรอพูดนะครับอ่าเฮ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ที่สำนักงานเขตพักแหนงนะครับผม107มิลครับผมเมื่อวานนี้จุด107มิลที่พระขหนงครับผมแล้วก็สถานีสูบน้ำพระขหนงที่เขตคลุกเตย9 5้าสิาจุดครับเขตยานาวา93.5ครับแล้วก็แถววัดไซเขตพักแคอแรมนะครับก็คือตกในเมืองใชริลแม่น้ำนะก็คือแถวพระขหนงหนักเลย107มิลร้อยเจ็ดมิลเมื่อวานนะก็ภายช่วงเย็นๆบ้างใช่ครับห้าโมงเย็น <3 S 2> แล้วก็ไล่มาแถวบางนาสาทรในเมืองริมแม่น้ํานะก็เป็นเหตุผลที่เมื่อวานถูกพิษน้ำท่วมใช่ครับก็คือเมื่อวานนี้น้ำท่วมหลายจุดครับสิบเก้าจุดครับทั้งหมดเม,ามาื่อวานน้ำท่วมสิบเก้าจุดแต่เราก็เร่งระบายลงครับเสร็จน้ำแห้งหมดกี่โมงครับที่สุดท้ายบริเวณเฉลิมพระเกียรติหลอเก้าตรงแยกศรีอุดมนะครับประมาณเที่ยงคืนสี่สิบแปดีครับแห้ง,งที่สุดแห้งแล้วเหรอศรีอุดมแห้งแล้วครับผมเมื่อเช้าผมดูแล้วก็ยังเปียกยังแน่นอยู่นะอาจจะมีถนนเปียกๆอยู่ในระบบตรวจวัดก็ไม่มีแล้วอะไรในระบบตรวจวัดนนี่เป็ไงงบ้า จุดประน้ําท่วมแล้วน้ำได้คลองเป็นไงฮะน้ําได้คลองก็จะมีช่วงคลองตอเวชช่วงปลายปลคลองบริเวณเขตรัชกลังจะสูงหน่อยครับส่วนพื้นที่ชั้นในเข้ามาก็ไม่เกินไม่มีปัญหานะโอเคแล้วเมื่อวานนี้ไอตัวระดับน้ำเป็นไงบ้างอันนี้คือที่น้ําท่วมใช่ไหมอ่าขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยถ้าผมเนี่ยจุดประน้ําท่วมของเราเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยโอเคปัจจุบันไม่มีน้าท่วมแล้วนะไม่มีน้ำท่วมแลนะหลายหลัครับก็คือเช้านี้ก็น่าจะเดินทางกันได้แต่ระวังเรื่องถนนเป เมื่อวานนี้ก็ท่วมหนักผมอยู่สูบพิษพอดีเลยใช่ครับหลเก้9ถึง53ท่วม71ก็ท่วม26ครับเพราะว่ามันลงเร็วแต่เราก็เร่งระบายออกประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงหมดนะครับแล้วก็ระดับน้ําในแม่น้ําเป็นไงระดับน้ำในแม่น้าเจ้าพระยานะครับเมื่อวานเป็นช่วงน้ําเหนือมานะครับน้ําพีคสุดนะครับผมที่สถานีสูบน้ําบางเขนใหม่เนี่ย2เมตร44ิเมตอันนี้สูงสุดในรอบปีแล้วสูงสุดในรอบปีแล้วครับ ที่ปากของตลาดนะครับเมื่อวานก็2เมตร32เซนครับผมเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มสิบนาทีครับก็คือทั้งน้ําหนุนน้ําหนุนน้ําเหนือน้ําเหนือน้ําหนุนฐานน้ําก็ไหลไม่รู้ฐานน้ําเมื่อวานนี้นะครับผมประมาณ1เมตร22เซนครับผมเวลา18.5ผมก็ถือว่าสูงนะน้ําเหนือนี่เท่าไหร่ฮะน้ําเหนือมาประมาณ3,000กว่าครับที่บางไทรบางไทรนะโอเคแล้วที่นั่น่ะที่ไอไอเกือบปลาสาหี่ายเขาปล่อยมาพันปลาสาหร่ายประมาณ พันหเก้าร้อยครับแล้วเขาปล่อยมาทำตะว,วันออกเท่าไหร่ไม่รู้อ่าประมาณตะว,วันออกเนี่ยประมาณร้อยหนึง่งนครับแปดสิบถึงร้อยที่เข้าขอมาปีพักนะครับโอเคครับอ้าวันนี้ก็สถานการณ์ก็น่าจะยังดีขึ้นอันนี้คือที่น้ำตู้ประมื่อวานนะ19จุดตอนเย็นครับก็เนื่องจากลมมาแรงแล้วก็น้ำทะเลม,มันหนุนสูงแล้วไม่การดูดออกไม่นั้นเจ้ายามันทำได้ช้านิดน,นึงแต่ก็หมด จากสองสามเป่ร์โมงอะ่ะก็โซนใหญ่ๆก็หมดแล้วก็จะมีถนนเจริญมะเกียรติก็มีจุดปลอดบ,บางนะเจริญมะเกียรติเนี่ยเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งมาบอกว่าเจริญมะเกียรติแยกสิบเอ็ดที่หนากแล้วก็มีที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบเก้าสามเก้ามันทำไปแจ็คกิ้งอยู่ ก็มีปัญหาแล้ววันนี้สสานอากาศจะเป็นไงบ้างนี่วันนี้ตามคาดการณ์ของกรมกุตูนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีฝนตกหนักถึงหมักมนากบางื้นทีได้อีกหนึ่งวันนะครับผมอีกหนึ่งวันนะและพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็จะลงภัดใต้นะครับตามคาดการณ์อ๋อนี่ความหนาวเริ่มแผ่มาแล้วครับพวกเราเส้นหายเริ่มลงมาแล้วครับเส้นเส้นหายเริ่มลงมานะพรุ่งนี้ก็จะอีกวันหนึ่งวันนี้วันนี้อดทนเดี๋ยวจะผ่านตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะมาลุยฝุ่นต่อนะเส้นหายก็จะเริ่มมาก็จะมีความหนาวมา นะครับแล้วก็ดูสถานการณอีกวันหนึ่งนะอนโอเคก็วันวันนี้ก็ยังมีฝนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ,ะประมาณ80เปอรเซของพื้นที่นะมันก็ต้องเฝ้เราระวังคอยดูสถานการณ์นะครับเราก็ตั้งมั่นดูดน้ําตลอดนะแล้วก็เตรียมพื้นที่นะอนโอเคเอาเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวคุณถ่ายหมดนะให้หันมาองนี้อครับโอเคทรนี้แล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ เราเศร้าใจอีกวันนะก็ประมาณที่พอเมอือ่อวานผมไปวิ่งตอนเช้าที่สวนหลวงหลอก้าแล้วก็พอสายตาได้ข่าวของพนักงานพี่เพื่อนร่วมงานเราอะ่ะพี่สมศรีนะครับที่อยู่ที่เขตสะพานสูงก็เป็นพนักงานกวากาญนนนะพนักงานรักษากวากานจนอยู่ที่ก็เป็น,นเป็นถนนที่เรียบวงแหวนนะก็อยู่ในสะพานสูงก็ถูกอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตนะครับก็ ตนไปตกอยู่ข้างทางเลยอะตกอยู่ในกอหญ้าข้างทางคือท,ท่านกว่าดอยู่ริมไอคู่ขนานสถวอ,อบางชันนะแล้วก็คนชนเนี่ยก็ใจร้ายมากก็นชนแล้วก็หนีไปเลยนะครับแล้วก็มีู็เริ่มงานเนี่ยก็มามาพบร่างของพี่สมศรีนะครับแล้วก็เมื่อวานก็เลยตอนเย็นก็เลยไปร่วมงานพิธีฝังกัเป็นพิธีของมุสลิมนะครับไปที่สุเหร่ารองเก้านะา 9, รังเก้าแล้วก็ไป แสดงความเสียใจกับญาติแล้วก็ช่วยเหลือคือจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่เสียใจแล้วก็เจเ็บเปินที่ที่แล้วเราทํามีทางบริษัทกรรมประกรันภ<อ>ัยเขาช่วยทาประกันให้คนพนักง,งานก่อนของทุกคนเลยนะเราก็<อ>พูดในวงนที่มอบแล้วว่าเราไม่อยากให้ใช้เลยนะแต่ก็พอเออมีประกรันบางีก็ได้ได้ค่าสินใหม่ชดเชยเพิ่มอีกแสนหนึ่งก็รวมทั้งหมดก็ได้เขาแทนเบอพี่สิบสองตีไม่มีครอบครัวมีแตดน้องสาว คุณแม่ก็เพิ่งเสือชีวิตไปเมื่อปีแล้วจากงูเห่ากัดด้วยเพราะว่าอยู่อยู่แถวคลองเก้าก็เป็นเขตที่เดยังเป็นทุกนาอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นความเสียใจของพี่น้องแล้วก็ครอบครัวแล้วทางคอรมอก็เสียใจมากเพราะเราไม่อยากให้เกิดเหตุนี้เพูดเรื่องมาเราแล้วก็ได้สั่งการให้พันปุณวะกระดิษะประสานงานกับสนบางชันในพื้นที่เลยต้องหาคนผิดมาให้ได้นะแล้วก็ตอนนี้เราได้ภาพรัานจากกล้อง cctv ก็เป็นรถ กระบะแล้วมีชิ้นส่วนตกอยู่นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต้องตามตัวให้เจอแล้วก็ได้สั่งการแล้มาเอาให้จริงจังเลยคิดว่าน่าจะได้ในเร็ววันนี้แหละงพราะั้นคนไหนที่รู้ตัวก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็มามอบตัวนะผมว่านี่เพราะเราเรื่องนี้มันรับไม่ได้จริงๆนะครับมม่ใม่ทุกคนนะแต่เกิดเหตุมีปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยต้องหยุดแล้วมาช่วยคนต้องมาดูนะเราได้ภาพละรถนั้นเดี๋ยวตอนนี้ต้องเดินไล่ตามต่อ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่สมศรีด้วยนะครับแล้วก็พยายามจะต้องดูแลป้องกันเรื่องวันนี้ไม่ให้เกิดเหตุขึ้นดีโอเคครับก็สถานการณ์ทั่วไปก็น่าจะพอได้เมืวันนี้แล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องน้ําต่อนะครับก็วันนี้ก็เลยมาที่ศูนย์ประชาการก่อนแล้วก็คงไล่ดูไปแต่ว่าถ้าเกิดผ่านวันนี้ไม่ได้สถานการณ์น่ดีขึ้นก็เดี๋ยวรอดูน้ําอีกรวบหนึ่งทุกวันไปคลองก้าวเลยไล่ดูน้ําแถวขอประตูก็ปิดนะก็คือว่าน้ํามันจะลงมาจากปาตัก ก็อาจจะผันมาทางตะวันออกตามนโยบายกรมชลนิดหนึ่งก็จะลงไปทางด้านล่างหรือไม่ออกทางทางตะวันออกไปอีกทีนึงก็เดี๋ยวเราดูระดับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็พวกเราที่อยู่ริมปะโนออกก็ระวังตัวด้วยพวเพราะอาจจะมีเกิดจากปาาัปปุมานะเดี๋ยวขอบอกว่าสายล่างของิดสามไล่ไปฮะแล้วก็คอยดูระดับน้ำด้วยส่วนพื้นที่ในกลุ่มงรอพื้นที่ฝนตกเป็นหลักโอเคเป็นกำลังใจใทุกคนนะครับโอเคนะควันนี้แค่นี้ก่อนจะมีรายจายงานให้เรื่อยขอบคุณนะครับ โอเคอ้าวอ้าวไาผู้ชมหน่อยครับผมสวัสดีครับโอเคนะอ้าวลูกเราเล้นน้อยอย่างเนี้ยนั่นดูต่างงงพวกนี้นอนได้น้อยไหมเนี้ยเออทุกคนก็รัางเฝ้าอยู่นะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เช้าเช้านะคค่อยๆุยฟมๆไปคค่อยดูเรื่องการจารจาจรด้วยครับ